เทศบาลตำบลบ้านคลองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้มีการจับมือกับคนในชุมชนทำ MOU กันเลยนะคะ รณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ลดฝุ่นหยุดเผาเพื่อเราเพื่อโลกค่ะ ที่วัดยางตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายพิสิทธิ์กิจบุญอนันต์นะคะ ได้เปิดกิจกรรมรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ลดฝุ่นหยุดเผาเพื่อเราเพื่อโลก โครงการเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบ้านคลอง ปีงบประมาณ 2564 เพื่อเป็นการป้องกันแก้ไขปัญหามลพิษจากหมอกควัน และการสร้างการมีส่วนร่วมในการส่งเสริม รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือคุณภาพชีวิต รวมทั้งใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ครับภายในงานนะครับมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของผู้นำชุมชนและส่วนราชการในพื้นที่ จากนั้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ร่วมปล่อยขบวนปั่นจักรยานรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้งดการเผา ซึ่งประกอบด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาสาสมัครพนักงานชุมชน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ประชาชนตำบลบ้านคลองร่วมกิจกรรมในการรณรงค์จำนวน 100 คนครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของอีกหนึ่งเรื่องละกันที่เรารณรงค์กันอยู่เป็นประจำนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ในเรื่องของหมอกควันแล้วก็ไฟป่า แล้วก็เป็นมลพิษค่าฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ด้วย